ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ไขควง เช็คไฟในรถยนต์นะครับ ยี่ห้อโซโล ผมซื้อมาจากร้าน ขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ดูเขา การ เช็คได้ DC 6 โวลต์ 6 โวลต์ถึง 12 ถึง 24 โวลต์ครับ 4 โวลต์อันนี้หน้าไขควงตัวนี้ นี่ จะเป็นขั้วลบสายดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นหลอดไฟครับ เวลาเรา จิ้มเข้าไปที่สายไฟ เราจะรู้ว่าไฟมีหรือไม่มีไฟจะขึ้นมาตรงนี้ครับจะแดงแบบแวบๆขึ้นมาตรงนี้ อันนี้เป็นขั้วบวกปลายลำแหลม อันนี้ไว้จิ้ม ไปที่สายไฟเช็คดูว่าไฟผ่านหรือไม่ผ่านครับ ถ้าไฟผ่านจิ้มตัวนี้เข้าไปปลายลำแหลมเข้าไปแล้ว ถ้าไฟผ่าน ไฟก็จะ วิ่งมา ที่หลอดตรงนี้ฮะจะติดแดงๆแวบๆตรงนี้ ผมจะเสียบให้ดูครับ นี่ครับ ขั้วลบสายดิน เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป นี่ฮะเสียบเข้าไป เสียบไปที่รู ตูดไขควง เสียบเสร็จดันเข้าไปเลยครับ นี่ดันเข้าไปครับไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ดันเข้าไปเลย พอดันเสร็จแล้ว ผมก็จะ สายลงกาว อันนี้จะเป็นปากจิ้งจกมีเป็นตัวหนีบ ถ้าไม่มีตัวหนีบก็เป็นหลอดเป็นสายไฟตรงนี้เป็นสายไฟอยู่ตรงนี้ครับตัด ถ้าตัวนี้ไม่มีเป็นสายไฟตรงนี้ แล้วก็ปอกเอาให้เหลือแต่ทองแดง แล้วก็ไปผูก ไปแตะไปมัดเข้ากับ ตัวถังรถหรืออะไรก็ได้ครับที่เป็นโลหะเป็นเหล็ก อย่าให้มีสีนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเข้ามาแบบนี้ หนีบเข้าไปแบบนี้ หนีบเข้าไปหนีบไว้ให้แน่นๆแต่ถ้าเป็นลักษณะถ้าหนีบไปแล้วจะเป็นแบบนี้เป็นสีแบบนี้จะไม่ติดนะครับไฟจะไม่ผ่านนะครับ ไฟจะไม่ผ่านเลย คราวนี้ผมจะมา ดูการ สาธิตการใช้งาน นี่ฮะกล่องฟิวส์ฝาครอบกล่องฟิวส์ อันนี้รถผมลื้อเลยครับ ถ้าไม่ลื้อก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงไฟจะผ่านหรือไม่ผ่าน ไม่ยากหรอกครับ อันนี้ผมก็จะ จิ้มไปที่ฟิวส์นะครับฟิวส์ นี่ฮะ ไฟผ่านก็จะเป็นแบบนี้ขั้วนี้ฟิวส์จะมี2ขั้วนะครับซ้ายขวา จะมองเห็นเหล็กครับเขาไว้ให้จิ้ม ดูว่ามีไฟหรือไม่มีไฟ นี่ฟิวส์ติดนะครับติด นี่ก็ติดนะครับ แต่จิ้มโดนก็ติดนี่ฮะแดง โอ้ไม่ค่อยถนัดไม่ได้ตั้งกล้องนี่ฮะ แดง แดงครับแดง นี่ฮะนี่ไม่ขาดนะครับนี่ไม่ขาด นี่ฮะจะไม่ขาดติดหมด ติดหมดทุกฟิวส์ ทุกฟิวส์ครับไม่มีขาดครับทุกฟิวส์ ครับ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้น่าจะต่อผ่าน ตำแหน่ง on ครับก่อนที่จะสตาร์ทอยู่ตำแหน่งก่อนที่จะสตาร์ท3ตัวนี้ผ่านสายไฟ สตาร์ทครับ จิ้มไปแล้วมันจะไม่ติดนี่ฮะไม่ติด ไม่ติดเห็นไหมฮะจะไม่ติด จะไม่ติด จะไม่ติดครับ จะไม่ติดนะครับ คราวนี้ผมจะ ใช้กุญแจ รถกุญแจนี่ฮะกุญแจสตาร์ท นี่ครับเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนหยุดไปในตำแหน่ง on นี่ฮะ ตำแหน่ง on ก่อนสตาร์ท หน้าจอเขาก็จะขึ้นมาแบบนู้น หน้าจอเขาจะขึ้นมาอย่างนั้นเลยครับ ระบบไฟอะไรจะขึ้นมาหมดครับ จะขึ้นมาหมดเลย หน้าเรือนไมล์จะขึ้นหมดครับตำแหน่ง on คราวนี้ผมก็จะมานี่ครับตำแหน่ง on ON ฮะ ON อันนี้สตาร์ท ON อันนี้ผมก็จะจิ้มให้ดูนะฮะ ดูฟิวส์ที่ผ่าน ดูฟิวส์ตัวที่ผ่าน สายไฟ สตาร์ทสายไฟสตาร์ท นี่ครับนี่ฮะแดง แดงเห็นไหมฮะ แดง แดงคือว่าตัวนี้ต่อผ่าน สวิตช์สตาร์ทนะครับแดงหมดนี่ฮะ นี่ครับจะแดงหมดเลย จะแดง อันนี้ก็ หลวมนิดๆตัวนี้เป็นฟิว เครื่องเสียง ติดครับติด หมดยกเว้นตัวนี้ครับตัวนี้ขาดเห็นไหมจิ้มสองข้างเลยนี่ ส่งออกไปใกล้ๆนี่เห็นไหมขาดนี่ขาดครับนี่ไม่ติดอันนี้ติดนะฮะนี่ติด นี่ติด นี่ติดเห็นไหมติด ติดติดนะครับ ติด ติด ติดติด พวกนี้ติดหมดฮะไม่มีขาด นี่แหละครับ ประโยชน์ของไขควง เช็คสายไฟ ถ้าเรามีใช้ซื้อมาราคาไม่กี่บาทหรอกครับ60 กว่าบาท เอาไว้เช็ค ระบบไฟในรถยนต์ของรถเรา เพราะว่าถ้าเรามาเช็คฟิวส์แล้วถ้ามันขาด เช็คแล้วรู้ว่ามันขาดเราก็ซื้อมาเปลี่ยนได้ เราก็ดูเลขที่เขาเขียนไว้ว่ากี่ แอมป์10 20 25 7.5 อะไรเงี้ยครับเราดูแล้วเอาตัวอย่างไปเขาที่ร้าน ขายอะไหล่ แล้วเราก็ไปซื้อมาใส่เองได้ครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างครับถ้าจ้างช่างก็หลายบาทครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อมันจะเป็นแนวทาง ให้เราสามารถทำเองได้มันง่ายๆเองครับไม่ยากอะไร เดี๋ยววันหน้า ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ นี่แหละครับเช็คไฟนี่แหละครับ เกี่ยวกับเช็คไฟนะครับผลิตขึ้นเองเลย ใช้เองทำเองครับประหยัดเงินครับผม ยุคนี้ก็ยุคโควิดต้องประหยัดเงินนะครับ ประหยัดเงินประหยัดทองไว้ถ้าเราพอหาทำอะไรได้เราก็ทำ เราอย่าไปใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับ ครับผม วันนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับ แล้ววันหน้าผมจะทำคลิป มาให้ ดูใหม่ครับ วันนี้ก็คงแค่ จบแค่นี้แหละครับสวัสดีครับผม ไว้เจอกันคลิป หน้าวันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ